ชูชก
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูประติมากรรมปูนปั้นที่ทำให้เพื่อนๆใจฟูครับ เราไปดูประติมากรรมปูนปั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสนุกสนานครับ
แสดงถึงคุณพระมารดาครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในว่ามีลักษณะแบบไหนกันครับ เนี่ยทางนี้มีอุโมงค์ทางลอดเข้าไปเป็นลักษณะเหมือนปากครับผม
เข้ามาเดี๋ยวพาเข้าไปดู โผล่มาก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย
อันนี้แสดงถึงเรียกว่ามีหรือจนก็ไม่พ้นความตาย ไม่ว่าเป็นนายหรือเป็นไพร่
Hello everybody, we are at วัดแขก or ศาลาแก้วกู่ Welcome to Nongkhai Province.
อธิบายแสดงความหมายเป็นลักษณะเหมือนเทวาลัย ศาลาแก้วกู่ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นสถาปัตยกรรมปูนปั้นที่มีการอธิบายเอาไว้ ถ้าบางคนไม่ได้อ่านก็จะไม่เข้าใจสื่อความหมายว่าอะไร อันนี้เป็นลักษณะเหมือนเรียกว่าการห้ามญาติทะเลาะวิวาท อันนี้คือเป็นลักษณะเหมือนการแสดงถึงเรียกว่าศาสดาโปรดพระบิดาครับผม พระบิดาพระบิดาก็นอนหลับอยู่ ด้านนี้คือเป็นเรียกการโปรดพญาช้างครับผม โปรดพญาช้างก็คือเป็นการปราบพญาช้าง
เป็นยังไงบ้างครับ คลิปสนุกๆทำให้เพื่อนหัวใจฟูบ้างไหม Thank you for watching the clip video. ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ